กองทัพอากาศอินเดียมีบทบาทสำคัญในการดูแลความมั่นคงของประเทศ และหนึ่งในกำลังหลักที่ถูกใช้งานมาอย่างยาวนานคือเครื่องบินลำเลียงขนาดหนักอินยูชิน IL-76 ซึ่งถูกออกแบบและผลิตโดยสหภาพโซเวียตตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 1970 เครื่องบินรุ่นนี้ถูกพัฒนาเพื่อรองรับภารกิจลำเลียงยุทธปัจจัย ทหารและอุปกรณ์หนักไปยังพื้นที่ที่ยากต่อการเข้าถึง จุดเด่นที่สำคัญคือความสามารถในการบินขึ้นและลงบนรันเวย์ที่ไม่ได้เตรียมไว้สมบูรณ์ รวมถึงความทนทานในการปฏิบัติการภายใต้สภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ทั้งภูมิอากาศร้อนจัดภูมิอากาศเย็นจัดหรือสนามบินที่อยู่สูงในพื้นที่ภูเขา IL-76 ถูกจัดให้เป็นเครื่องบินลำเลียงที่ทรงพลัง มีน้ำหนักบรรทุกสูงสุดประมาณ 40-50 ตัน สามารถบรรทุกยานเกราะรถบรรทุกขนาดใหญ่และอาวุธยุทโธปกรณ์ที่จำเป็นต่อการปฏิบัติการทางทหาร นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการบรรทุกกำลังพลได้หลายร้อยนายในเที่ยวบินเดียว ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้เป็นหัวใจหลักขององค์การขนส่งทางอากาศของกองทัพอากาศอินเดียมาโดยตลอด การขึ้นบินของ IL-76 จึงไม่ใช่แค่ภาพที่น่าประทับใจ แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและศักยภาพในการรับมือกับสถานการณ์ที่ท้าทาย เมื่อมองเห็น IL-76 ขณะเตรียมตัวขึ้นบินจะสัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่ของโครงสร้างลำตัวที่แข็งแรง ปีกกว้างและเครื่องยนต์จำนวน 4 ตัวที่ติดตั้งอยู่ใต้ปีกให้แรงขับอย่างมหาศาล เสียงคำรามของเครื่องยนต์ขณะเร่งกำลังขึ้นบินสร้างความสะเทือนใจให้กับผู้ที่ได้ชมจริงๆในช่วงที่เครื่องค่อยๆเร่งความเร็วบนรันเวย์ก่อนยกตัวขึ้นสู่ท้องฟ้า เป็นช่วงเวลาที่สะท้อนถึงพลังอำนาจของวิศวกรรมการบิน และการพัฒนาทางเทคโนโลยีที่กองทัพอากาศอินเดียได้รับสืบต่อมาจากการร่วมมือกับต่างประเทศ นอกจากการขนส่งด้านการทหารแล้ว IL-76 ยังถูกนำมาใช้ในหลายภารกิจเพื่อมนุษยธรรมและการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์ อาหารยารักษาโรคไปจนถึงการอพยพประชาชนจากพื้นที่เสี่ยงภัย ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้ไม่ได้ถูกจดจำเพียงแค่ในฐานะ เครื่องบินสงคราม แต่ยังเป็นเครื่องบินช่วยชีวิตของผู้คนนับไม่ถ้วนความสามารถในการขนส่งได้ปริมาณมากและบินระยะไกล ทำให้กองทัพอากาศอินเดียสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภาพการขึ้นบินของ IL-76 มักถูกบันทึกและนำเสนอในงานแสดงการบินระหว่างประเทศ เช่นงาน Aero India ที่จัดขึ้นทุก 2 ปีซึ่งเป็นเวทีสำคัญที่อินเดียใช้แสดงศักยภาพทางการบินและอาวุธยุทโธปกรณ์ต่อสายตาชาวโลก ในงานเหล่านี้ IL-76 มักได้รับความสนใจเป็นพิเศษเพราะความใหญ่โตและพลังการบินขึ้นที่ทำให้ผู้ชมทั้งในประเทศและต่างประเทศรู้สึกทึ่งและประทับใจ การแสดงการบินดังกล่าวไม่เพียงแค่โชว์สมรรถนะของเครื่องบิน แต่ยังเป็นการส่งสารถึงความพร้อมและความแข็งแกร่งของกองทัพอากาศอินเดียอีกด้วย สิ่งที่ทำให้ IL-76 ยังคงถูกใช้งานมานานกว่าหลายทศวรรษคือความเชื่อถือได้และการปรับปรุงที่ต่อเนื่อง กองทัพอากาศอินเดียได้ทำการอัปเกรดระบบอิเล็กทรอนิกส์ การสื่อสารและการควบคุมการบินเพื่อให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ การบำรุงรักษาที่เข้มงวดทำให้เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์ และคาดว่าจะยังคงอยู่ในประจำการอีกหลายปี การเห็นภาพ IL-76 ขณะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าจึงไม่ใช่แค่การเห็นเครื่องบินลำหนึ่งทำงาน แต่เป็นการได้เห็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง ความพร้อมและความภาคภูมิใจของกองทัพอากาศอินเดีย